ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเขาเลยครับ คุณเบศนฤเบศกับเพลงตะกายดาวครับ
สู้นะ อย่าแพนิคนะ
อยากจะเป็นจะมุ่งไป เป็นอะไรดีๆสักอย่าง คงจะมีหนทาง ก็ฝันกันไป อยากจะเป็นคนสำคัญ คงสักวันจะก้าวไกล ไปเป็นดาวดวงใหญ่ จะโด่งจะดัง แม้จะล้มก็คิดจะคลานเหงื่อจะสาดกระเซ็น เพราะคิดแล้วคงไม่รู้จะเป็นอย่างไร จะร้อนหรือหนาวก็พร้อมจะทน จะไปเป็นคนยิ่งใหญ่ ก็ค้นกันไป หากันไปหนทาง ก็อยากจะดังมันจึงต้องไป ในเมื่อใจมันเอาเสียอย่าง ยอมทำทุกทาง แต่เกียกตะกาย แม้จะล้มก็คิดจะคลานเหงื่อจะสานกระเซ็น เพราะคิดแล้วคงจะขอไม่เป็นอย่างหวัง จะร้อนหรือหนาวก็พร้อมจะทน จะไปเป็นคนยิ่งใหญ่ ก็ค้นกันไป หากันไปหนทาง ก็อยากจะดังมันจึงต้องไป ในเมื่อใจมันเอาเสียอย่าง ยอมทำทุกทาง แต่เกียกตะกาย ตะเกียกตะกาย
คุณเบ โอ้โห
โอ้โห
วันนี้ มาในลุคที่เรียกว่าพวกเราสองคนต้องเลี้ยวเลยฮะหล่อเลี้ยวเลยฮะวันนี้
โอ้โหโอ้โหยอดวิวเยอะแต่งตัวหล่อขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้
เห็นบอกว่าจริงๆเพลงนี้เนี่ยมีอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะเล่าในเพลงนี้ด้วย
ครับ
คิดอะไรอยู่ครับผม
โอ้ร้องไห้ละ
เออไม่เป็นไรพี่ร้องเป็นเพื่อน
ไม่เป็นไรมีพี่แพทเป็นเพื่อนแล้ว
พี่นำไปละพี่ร้องนำไปละ
มันยังไงเล่าสิ
คือผมพอมาเทปเนี่ยผมบอกตัวเองว่าผมอยากส่งพลังให้คนอื่นบ้างเพราะว่า2เทปที่ผ่านมาผมเอาเรื่องตัวเองมาเล่าเลย
ครับ
ครับ
ผมชอบคำหนึ่ง มันมีคำหนึ่งว่า อยากจะเป็นอะไรดีๆสักอย่าง
มันทัดใจเรา มันเหมือนกับตัวเรา
คือตอนเด็กเรา ไม่รู้หรอกว่า เราจะเป็นอะไร แต่ก็ อยากเป็นอะไรก็ได้ที่มันมีคุณภาพต่อครอบครัวและก็สังคม
ครับ
ซึ่ง แล้วผมเข้ามาในเมืองหลวงผมเห็นทุกคนแบบดิ้นรนกันโอ้โหเก่งเก่งมากเลยนะแบบ ทุกคนรีบร้อนไปหมดเลยอะซึ่งผมอยู่ต่างจังหวัดอาจจะชิลบ้างอะไรเนี่ย ผมขอส่งเพลงนี้ให้ทุกคนที่ต่อสู้ชีวิตไม่ว่าคุณจะฝันอยาก มีชื่อเสียงอยาก ร่ำรวยหรือว่าทั่วๆไปที่อยากเลี้ยงครอบครัว
ครับ
ผมก็ใจคำว่าต้องตะเกียกตะกาย
ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าเบสก็ทำให้เห็นคุณคือหนึ่งคน ที่ผมว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับใครหลายๆคนในการที่เดินตามหาความฝันแม้จะเป็นคนต่างจังหวัดอะไรก็แล้วแต่แต่คุณสามารถสร้างเสียงเพลงและสร้างความประทับใจให้กับผู้คนมากมายในโลกโซเชียลยอดวิวที่ขึ้นคุณก็เห็น
ใช่ครับ
แล้ววันนี้คุณได้มอบความสุขผ่านเสียงเพลงให้คนได้แล้วจริงๆและคุณก็พาเพลงนี้ทำให้คณะกรรมการของเราได้เสียน้ำตากันอีกแล้วจริงๆนะ
อืม ใช่
เบสคุณเก่งมากแล้ววันนี้นอกจากคุณเป็นนักร้องแล้วคุณเป็นตัวอย่างให้กับใครหลายๆคนที่เดินตามหาความฝันด้วยฮะอ่ะเรามาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการกันดีกว่าวันนี้ฮะ
มากเลยฮะ ต้องพี่แพทเลยครับท่านแรกเลยฮะ
จริงๆเบสตอบสิ่งที่พี่คิดแอบคิดเองว่าเบสรู้สึกอะไรอยู่อะไรเงี้ยแล้วเบสก็ตอบมาแล้วมันใช่กับที่พี่คิดด้วยว่าแบบ พี่เชื่อว่าเบสเป็นคนหนึ่งที่มีเรื่องราวของชีวิตตัวเองที่การที่เราอยากจะไปเป็นคนดังหรือไปเป็นศิลปินเนี่ยมันไม่ใช่เพื่อความดังสำหรับเบส พี่รู้สึกผ่านเพลงออกมาเลยตั้งแต่แรก แล้วพี่ก็จะบอกเบสแบบนั้นแหละว่าจริงๆแล้วการที่เราอยากจะโด่งดังหรืออยากจะไปอยู่ในที่ ที่เหมือนเป็นดาวอะไรเงี้ยนะ ถ้าเราจะไขว่คว้าหาชื่อเสียงหรือหาความรักหรือหาความสุขอะ มันไม่ต้องขึ้นไปก็ได้เพราะจริงๆความรักและความสุขมันมีอยู่ที่เราและครอบครัวของเราอยู่แล้วพี่เชื่อแบบนั้น เมื่อกี้เป็นรู้สึกว่า มันยังเป็นเบสที่เป็นเบสมากๆแต่ว่าอยู่กลางเมือง แล้วพี่เชื่อว่าทุกอย่างมันแบบ มันสื่อสารออกมาแบบที่เบสยังไม่ต้องพูดอธิบายมาด้วยซ้ำเมื่อกี้แล้วพี่ก็เข้าใจแล้วว่าเบสกำลังจะสื่อสารอะไรว่า ผมเป็นตัวแทนของคนที่มาจาก นอกเมืองแล้วมาอยู่ที่กลางเมืองแล้วผมเข้าใจพวกคุณนะที่พวกคุณกำลังตะเกียกตะกายอยู่ คงไม่ได้มีคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับโชว์เมื่อกี้เลยแต่ว่า ไม่รู้เบสจำได้ไหมว่าเราเบสเคยบอกพี่ว่าเบสเคยดูพี่ที่งานพุ่งใต้
ครับ
แล้วพี่เคยบอกเบสว่า คราวหน้าไม่ต้องดูจากข้างล่างแล้วนะ เราต้องไปเล่นใน fest เดียวกันได้แล้ว แล้วพี่ก็จะพูดคำเดิมกับเบส ว่าไม่ว่าจุดปลายทางของเวทีนี้ของเบสคือรอบที่เท่าไหร่ก็ตาม แต่ที่ข้างนอกมันรอเบสอยู่แล้ว เราจะต้องได้เล่นใน festival เดียวกัน ของปาเต็ด
โอเค
สักงานหนึ่งเนาะ
ครับ
กดดันเลยหรือเปล่า
เท่านี้ค่ะ
ขอบคุณพี่แพทครับ
ครับป๋าครับ
ผมว่า คนที่คุ้นเคยเวอร์ชันเก่าอย่างผมอ่ะมันย่อมต้องแบบปรับจูนตัวเองพอสมควรเพราะว่าเนื้อเสียงของเบสกับเนื้อเสียงพี่เต๋อที่คนละเรื่องกันเลยของคุณเป็นสายเสียงบางออกไปทางกลางแหลมอะไรเงี้ยนะของพี่เต๋อเขาแบบทุ้มสากนะฮะมันก็ต้องพยายามทำความเข้าใจแล้วผมจะรู้สึกว่า กว่าผมจะปรับได้เนี่ยมันก็ต้องครึ่งหลังไปแล้วท่อนแรกรู้สึกได้เลยด้วยซ้ำไปว่าแบบเบสมีเพี้ยนสูงหน่อยๆเกือบจะทั้งท่อนเลยนะฮะแล้วก็นอกนั้นผมว่าที่เหลือมันเป็นเรื่องสิ่งที่ผมชอบมาโดยตลอด ในการแสดงของเบสคือคุณให้ความสำคัญกับเทคนิคน้อยกว่าการสื่อสาร ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้ความสำคัญกับเทคนิคเลยนะแต่ว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วอะเทคนิคมันต้องรับใช้การสื่อสารไม่ใช่โฟกัสที่เทคนิคซะจนไม่สื่อสารอะไรเลยซึ่งผมว่าคุณเนี่ยเดินหน้าไปสู่ทางนั้นซึ่งเป็นเรื่องที่ดีครับ
ครับขอบคุณป๋าครับต้องบอกเป็นหนึ่งคนที่ใช้หัวใจในการร้องเพลงเป็นหลักจริงๆ
สัมผัสได้อย่างนั้นจริงๆครับ
ครับ
พี่ตู่ครับ
ครับก็อย่างนั้นแหละครับคือบนเวทีที่ทุกคนเอาเทคนิคมาฟาดฟันกันเนาะ
ครับ
บอกตามตรงสิ่งที่เบสทำมันไม่จริงๆมันไม่ได้มีความว้าวขนาดนั้นในเรื่องของเทคนิค แต่ที่ทำได้ดีก็คือการสื่อสารอารมณ์ซึ่งทำมาได้ดีมากๆโดยตลอดแล้วก็การสื่อสารตรงนั้นมันทำให้ผมรู้สึกว่าเพลงนี้มันก็เป็นเวอร์ชั่นของเบสได้โดยที่ถึงแม้ว่าจะมีความพี่เต๋ออยู่ในเพลงนี้เยอะมากแค่ไหน
ยากที่จะไป <laughs> ยึดไปขโมยเพลงนี้มา
แต่คุณก็เล่าเรื่องนี้ในเวอร์ชันของคุณได้ดีมากๆครับ
ขอบคุณพี่ตู่ครับ
ขอบคุณพี่ตู่ครับ
เอาละฮะโอ้โหต้องบอกว่าคณะกรรมการสัมผัสได้
สัมผัสได้
อารมณ์ที่คุณต้องการจะสื่อสารออกไปรวมถึงคุณผู้ชมเชื่อว่าตอนนี้หลายท่านอาจจะร้องไห้อยู่หน้าจอทีวีก็ได้นะฮะ
เพราะฉะนั้นครับเราจะต้องมาสัมผัสคณะกรรมการเป็นตัวเลขครับคุณเบสครับจาก100คะแนนของคณะกรรมการครับผมคุณเบสสามารถขอเปิดคะแนนได้1ท่านครับ
ครับ
อ่ ขอป๋าเต้นละกันครับ
ป๋าเต็ดนะครับ
ครับ
เนื่องด้วยจากป๋าอยู่ในยุคนั้นเต็ม100%ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ป๋ามีความผูกพันกับเพลงนี้มากที่สุดเราก็เลยอยากได้คะแนนจากป๋าว่าจะตัดสินออกมาได้เท่าไหร่
ครับ
เนาะ
จาก100คะแนนป๋าเต็ดให้คุณเบสเท่าไหร่ครับ
ต้องบอกนะฮะว่าในสาย A นะฮะตอนนี้ยังไม่มีใครต่ำกว่า
ครับ
90 เลย ถ้าเรียกว่าเป็นเกรดเฉลี่ยนี่คือเกรด A ทั้งหมด
ใช่ครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีใครมาล้มแชมป์ 96 คะแนนได้
ครับผม
มาดูกันครับว่าการเปิดคะแนนในครั้งนี้จะทำให้แรงกิ้งขยับหรือเปล่าครับจาก 100 คะแนน คุณเบสได้ไปทั้งหมด 92 คะแนน
โอ้โห
ครับ